บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันใดที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามา
ให้คนชม
ฉันใจตัวฉัน จะไปให้ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น ใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน
ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
วันในสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Oh yeah
Academy Fantasy Academy Fantasy Academy Fantasy
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอต้อนรับน้องๆ เอ เอฟ สิบสอง ทั้ง สิบสอง ท่านครับ โอ้โห
เยอะแยะเยอะแยะ
เนาะเมื่อสักครู่ที่จบไปเป็นเพลงธีมเนาะของ เอ เอฟ สิบสอง เพลงธีมแต่ละปีคือคือเนื้อร้องเหมือนกัน แต่วิธีการร้องก็จะมีการดีไซน์กันใหม่แต่เกิดขึ้นของแต่ละคน อันนี้ออกจากบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการประกาศผลแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แชมป์ เอ เอฟ สิบสอง ก็คือน้องแม็กซ์คนกลางของเรานั่นเอง เป็นเขาบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะเอออะไรอะไรใหญ่
หุ่นหุ่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ให้ให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าเผื่อแฟนแฟนแฟนคลับแต่ละคนอยากได้ยินเสียงบ้าง
เอาเริ่มที่ใครดีเอาที่ฝั่งนี้ก่อนเนาะอ่า
สวัสดีครับ ผมโฟกัสครับผม
อืม
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าโอค่ะ
สวัสดีครับ มาริวครับ
คนนี้ก็แซ่บ
สวัสดีครับ เบนจิครับ
แซ่บยิ่งกว่าเออ
สวัสดีครับ แม็กครับ
สวัสดีครับ โบ๊ทครับ
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอยใสค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ เบนค่ะ
นั่นสวัสดีค่ะอะไรคะ
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
แม่เบนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เบนค่ะ อ่ะน้องๆสิบสองคนจับจดจำชื่อกันไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปแล้วพวกเขาก็จะมีเอ่อโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปนะครับ แต่ละคนก็จะไปแนวทางของตัวเองที่ถนัดไม่ว่าจะเป็นเพลงหนังละครอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการอยู่ในบ้านกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างเอ่อได้ข่าวว่าแม็กเป็นพี่ใหญ่ของบ้านจะต้องดูแลน้องๆยังไงบ้าง หรือว่าจริงๆแล้วคนอื่นช่วยเราดูแลฮะ
จริงๆคนที่ดูแลจริงๆก็คือโจ๊กเกอร์ครับ
อ๋อจริงๆโจ๊กเกอร์เป็นพี่ใหญ่เหรอเนี่ย
ก็เออชอบดูแลน้องๆมากกว่า
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเออเราตอนเราเราอยู่ที่บ้านเราก็เป็นน้องเล็กเราถูกพี่ดูแลมาเราเวลาเราอยู่กับน้องๆเราก็อยากดูแลน้องๆ
แล้วแล้วน้องๆคนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษ
คนไหนแบบดื้อสุดแบบเลี้ยงยากสุดอ่ะ
ไม่มีดื้อนะครับ แต่ละคนก็จะมีสไตล์แตกต่างกันซึ่งผมก็เข้าใจในน้องๆแต่ละคนครับ
มันต้องมีต้องมีคนที่งอแงงอแง
พูดหรือเปล่า
มีมั้ยมีมั้ย
ไม่มีนะครับ คือถ้าผ่านจูนได้คือผ่านทุกคนได้แล้ว
ไหนไหนจูนจูนจูนว่ายังไงเขากล่าวถึงเขาเขาว่าหนูว่าต้องผ่านหนูให้ได้นี่ถือว่าเก่งแล้ว
เรียบร้อยจ้า
อ่าเราพูดถึงวินาทีการประกาศผลก่อนดีกว่ามามาที่แม็กนะฮะเคยคิดไหมฮะว่าตัวเองอ่ะจะคว้าแชมป์เป็น The Winner เอ เอฟ สิบสอง ครับ
ก็ตอนแรกไม่ไม่ได้คิดไว้ครับ เพราะว่า ครั้งแรกที่เข้า สิบสอง คนอ่ะก็หวังว่าแบบขอไม่หลุดใน week แรกพอแล้วครับ
ครับ
เพราะมันถ้าหลุด week แรกมันแป้วแล้วมันยังได้เรียนน้อยอยู่ครับแต่พออยู่ไปเรื่อยๆครับ มันก็เริ่มหวังว่าเราก็อยากได้แชมป์เหมือนกัน
สักนิดนึงเนาะสักนิดนึง
สักนิดนึง
สุดท้ายก็ได้แชมป์มา
ใช่ แต่ถามถึงแชมป์ละอยากถามสี่คนสุดท้ายบ้าง วินาทีที่ week แรกนะมีเพื่อนเราแต่ละคนต้องออกไปจากบ้านจากบ้าน เรารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเราอยู่อะสัปดาห์สุดท้ายแล้วสี่คนใครก็ได้ตัวแทนน้องเบนก็ได้
คือจริง ๆ แล้วครับ เพื่อนแต่ละคนเพื่อนแต่ละคนก็คือจะมีสไตล์หรือว่ามีเอกลักษณ์ของแต่ละคนอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยเวลาเพื่อนออกไปครับ บางมุมของของในบ้านนะครับ มันจะหายไปอย่างจูนเงี้ยอ่าเป็นคนขี้เล่นเป็นคนชอบแกล้งมากเลย
ครับ
ออกไปคนแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยจะมีมุมหนึ่งที่บ้านจะเงียบมาก ทุกอย่างทุกคนจะตั้งใจเรียนมากขึ้นมากครับ
คิดถึงคิดถึง
ไม่ครับก็คือน้องอาจจะเป็นคนขี้แกล้งเพราะฉะนั้นความสนุกความขี้แกล้งความเล่นกันเนี่ยครับจะหายอาจจะหายไปนิดนึงครับ
อ๋อเรียกได้ว่าแต่ละคนก็จะมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ใครออกไปก็จะคิดถึงคนนั้นในในรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆ
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นในบ้านใช่ไหม
เออ
ฉันได้ยินมามีกี่คู่เนี่ย
นี่กำลังจะพูดถึงคู่จิ้นที่ข่าวว่า เอ เอฟ รุ่นเนี้ยปีเนี้ยมีคู่จิ้นเยอะมากใช่ไหมโจ๊กเกอร์ อธิบายหน่อยรู้ไหม
อันนี้ให้
เอาคู่จิ้นแบบเบาๆก่อนไหม
เอาเบาๆก่อนเบาๆก่อน
ครับเบาๆคิดว่าเป็นอ๋อ
อ่ะเบาๆอ่ะ
นี่ พี่ได้ยินเรื่องคู่จิ้นมาเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นกัดใสนี่คืออะไร
ครับผม
ยังไงคะ
กัดใสนี่คืออะไร
กัดใส
เออ
กัดใสก็โฟกัสพอใสไงครับ
ไม่เขาถามว่าเขาบอกให้สร้างเป็นคู่จิ้นกันนี่คือยังไงอะไรยังไง
โอ้ยโอ้ยอะไรนะโอ้ยโอ้ก็คือจะบอกว่าคือในบ้านเราก็แบบคือจะคุยกันเยอะหน่อยเพราะว่าเคมีตรงกัน
ครับ
ไม่ไม่ใช่นะคือคุยกันรู้เรื่อง
ใช่คุยกันรู้เรื่องค่ะ ก็คือหนูกับพี่เขานิสัยคล้ายๆกัน
อ๋อแค่นั้น
ผู้สาวอยู่บ้านเด้สะผู้สาวอยู่บ้านเด้
บ่มี
อ้าว
เฮ้ยอย่าแซวจังสิบ่มี
จริงๆ คือแฟนคลับเขาฝากถามนะหญิงก็บอกว่าจริงๆ วันนี้พี่มาสัมภาษณ์ เอ เอฟ สิบสอง เนี่ยเขาอยากจะมีคำถามอะไรมาถามน้องๆ ทั้ง สิบสอง คนบ้างเขาถามเรื่องคู่จิ้นมาก่อนอันดับแรก
ใช่
มันจะมีคู่จิ้นระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม เอาเบาๆก่อนสรุปแล้ว
ผมว่าไม่เบา
สรุปแล้วกัสใส่นี่คือพี่น้องเนาะ
ค่ะพี่น้อง
ครับ
เออไม่มีอะไรเนาะ
ถามดีกว่า กัดกัดเห็นอะไรในตัวพลอยใสบ้าง น้องน่ารักตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ
น่ารักทุกตรงครับ ก็น้องเป็นคนคือน้องเป็นคนเรียบร้อยนะพี่น้องเป็นคนแบบใสๆแบบ คือน้องไม่มีอะไรแล้วก็คือน้องไม่เคยแบบเข้ามาเจอสังคมอะไรเงี้ยเออแล้วทำให้เราแบบอยากดูแลน้องเหมือนน้องแบบเป็นคนที่น่าดูแล
หรอ
พี่พี่เขาดูแลยังไงบ้างคะพลอยใสคะ
ดี
เอออย่างพี่กัดก็เป็นเหมือน
โดนนะ
พี่เขาคอยดูแลแบบว่า คอยพี่เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วค่ะ คอย take care แล้วก็เอ่อคอยให้คำแนะนำเพราะว่าพี่เขาประสบการณ์มากแล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก
take care เราคนเดียวเลยเหรอคะ
พี่ชายที่แสนดีอย่างนี้ มีเรื่องของผ้าพันคอด้วยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะผ้าพันคอ
ในบ้านมันหนาว
ทำการบ้าน
คือยังไง
เออก็
ใครให้ใคร
อากาศมันหนาว
ใครให้ใครแล้วคนรับรู้สึกยังไง
คือผมเป็นคนต้นคิดครับ
อ่า
ผมไปขโมยผ้าพันคอเขามาแล้วก็ผมเอาไปแลกเขาครับ
เออแล้ว
เหมือนแบบว่าคือเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะคือ
เออ
นะ
อ่า
ก็เผื่อวันใดที่ใครออกไปอะไรอย่างงี้
จะได้คิดถึงกัน
อ่าเป็นสัญลักษณ์ว่ายังอยู่อะไรอย่างงี้
คือคือตั้งแต่วันวันที่แรกผ้าพันคอกันจนถึงวันนี้ซักบ้างหรือยัง
ผมผมยังไม่ซักครับ
อืมจะได้กลิ่นอยู่กลิ่นอาย
แฟนคลับแฟนคลับเอามาดมเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะซัก
กลิ่นน่าจะหายแล้ว
อ่ะอ่ะก็เป็นพี่น้องกันเนาะเป็นพี่น้องกันไปอันนี้
ระดับสองระดับสอง
ลำดับสองเอาลำดับสองเขาว่าเป็นคู่ชายหญิงอ่ะเขาเป็นตัว M M อ่ะอะไรยังไงอะไรยังไง M M
แม็กมิวเปล่าแม็กมิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
แม็กยังไงครับ
ครับ
แม็กกับเมย์นี่คือยังไงครับแฟนคลับเขาฝากถาม
เป็นเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน
เสียงแข็งดีเนาะ
ยังไงคะน้องเมย์คะ
ค่ะ
พี่แม็กนี่ยังไงคะ
ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ
เขาดูแลเรายังไงบ้าง ให้คำปรึกษาอะไรมะ
เขาเขาเป็นคนคืออาจจะดูเงียบๆแต่ว่าเขาเป็นคนจริงๆแล้วอ่อนโยนมาก แบบว่าแอบดูแลเบาๆอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่เป็นพี่ชายที่น่ารักเป็นพี่ชายที่น่ารัก
อันนี้เรารู้ไหมว่าเป็นพี่ชายแล้วทำไมเขาถึงชอบคุยกับต้นไม้ อันนี้เรารู้จุดประสงค์และเหตุผลไหมคะ
คืออะไรฮะ
ไม่คือเขาเป็นคนเขาเคยเล่าให้หนูฟังว่าตอนอยู่ตอนหนูอยู่ในบ้านเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าปกติเขาเวลาเบื่อเบื่อๆเขาชอบคุยกับตุ๊กตาตัวหนึ่งใช่ไหม
ว่า ใช่ตุ๊กตาตัวนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านก็แบบเออเหมือนชอบคุยกับตุ๊กตาอะไรเงี้ยแล้วคงประมาณว่าต้นไม้ต้นนี้คงเหมือนแบบเป็นตัวแทนหนูด้วยบางแล้วเขาออกหนูออกไปก็คงแบบเหงาก็เลยไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับต้นไม้
เหรอแล้วแล้วตอนที่เมย์ออกจากบ้านเมย์ออก week ที่เท่าไหร่นะฮะ
วีคที่สี่ค่ะ
week ที่สี่แล้วแม็ก
ใช่
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เสียใจ
เสียใจ เสียใจที่เพื่อนออกจากบ้าน
ใช่ครับ
เออแล้วมีคนถามบอกว่าทำไมถึงตั้งชื่อต้นไม้ว่า forever
โอ้โห
อ๋อนั่นเป็นต้นเป็นต้นน้องครับ ต้นพี่ต้นพี่ชื่อ Remember ครับ
โอ้ยตายตายตาย
แล้ววินาทีออกจากบ้านไม่เท่าไหร่นะเขาบอกว่าวินาทีที่เมย์กลับมาบ้าน วีคที่ต้องแสดงละครน่ะ คุณเข้าโหไปกอดผู้หญิงสาวอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมคือตอนนั้นรู้สึกอะไร ฉันตื้นตันดีใจมากหรือว่าอะไรคะวินาทีแรกที่เห็นหน้าเมย์
ตอนตอนแรกยังไม่เข้าไปครับวางฟอร์มไว้ก่อน
อ่าแล้ว
ก็สุดท้ายก็เดินเข้าไปกอดแล้วก็คิดเอ้ย
นั่นนั่นนั่น
ไม่ก็ไม่ได้เจอนานไม่เจอนานคิดถึงใช่ก็เห็นคนอื่นก็เข้าไปกอด
แต่ดูเหมือนแม็กซ์คุยไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าทีมงานเขาบอกจริงๆแล้วแม็กซ์เป็นคนพูดเก่งมากนะ พูดแบบต่อยหอยเลยเวลาสัมภาษณ์เลยอะไรสักสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ยกเว้นเรื่องเมย์
เออว่าแต่พอถามเรื่องเมย์ปุ๊บเลยตอบว่า
เงียบเลยใช่ไหม
ติดขัดขัดๆนะฮะอ่ะสรุปคือยืนยันฐานะคือเราก็เป็นเพื่อนที่รักกัน
เป็นเพื่อนสนิท
เออเป็นเพื่อนสนิทที่รักกันเนาะเออที่รักกันแล้วก็คิดถึงกันตลอดเวลา โอเคป่ะโอเคอ่ะมาที่คู่จิ้นอีกคู่หนึ่งเขาบอกคู่นี้โอ้โหคู่นี้รุนแรงรุนแรงหนักมากนะฮะเขาเรียกว่าคู่จิ้นเออรุนแรงหนักมากฮะคู่จิ้นริวจิใช่ไหมเรียกถูกไหมฮะริวจิคือยังไงใครใครริวใครจิอย่างงี้
ผมเบนจิครับ
เบนจิ
ครับ
ผมมาริวครับ
อ๋อ
เออไป
ก็เลยเป็นริวจิ
ไปไงมาไงถึงมาเป็นคู่จิ้นกันได้อะเพราะปกติเขาเห็นจะเป็นคู่จิ้นหญิงชายหญิงชายอ่ะเออโอ้ยทำไมดู
มองหน้ากันก่อนตอบด้วย
นี่นี่นี่ดูดูดู
มันแปลกตรงไหนเออพี่มันมันคือเพื่อนกันก็เล่นกันสนิทกัน
ไม่บางคนเขาบอกว่าเราดูสนิทสนมกันแบบ มากกว่าเพื่อนสนิทอีกอีกอ่ะหลาย ๆ อย่างที่เราได้แสดงออกในตลอดเวลาที่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ อ่ะเออแฟนคลับเขาฝากถามมา
อ๋อจริง ๆ แล้ว เอ เอฟ เนี่ยหลาย ๆ ปีอ่ะเป็นว่ามันมันมีคู่จิ้นหลาย ๆ คู่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าความสนิทของเพื่อนครับแบบอย่างเราอย่างเงี้ยสนิทด้วยกันสองคนเป็นเพื่อนแบบก็คุยกันอยู่สองคนมีอะไรก็ปรึกษากันสองคนแล้วช่วงเวลาที่มันอยู่ในบ้านนะครับมันมันมันไม่มีใครเลยมันออกไปไหนไม่ได้ เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากับคนคนเดียวอย่างเงี้ยครับเพราะเราสนิทกันมาก มันก็เลยจะทำให้ moment ที่เราอยู่ด้วยกันมีมาก คนก็เลยอาจจะคิดว่าแบบเราเป็นคู่จิ้นกันเราเกินเพื่อนหรือเปล่า
ใครเข้าหาใครก่อน
โอ้ยใช้คำนี้เลยใครใครใครสนิทกับใครก่อน
ไม่จริงๆสนิทกันตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็อยู่ในบ้านแล้วคือนิสัยหรืออะไรคล้าย ๆ กันด้วย
ใช่แต่จริงๆแล้วคือริวริวเข้าหาเบนครับริวชอบปล่อยเบนครับ
อ๋อริวจะเป็นคนริวจะเป็นคนเป็นฝ่ายเข้าหาเบนก่อนอ๋อแล้วเบนก็ตั้งรับอยู่ที่ตั้งรับอยู่ที่เตียงที่ที่หน้าของตัวเองไม่ไม่เขาเข้ามาคุยไงเออนี่มีคนถามด้วยเขาบอกว่าเออฝากถามน้องมาริว เอ เอฟ สิบสอง ด้วยว่าประทับอะไรในตัวของ
ประทับใจ
ประทับประทับใจ ประทับใจอะไรในตัวของเบน
ประทับตัวผมเลยนะครับ
ประทับอะไรในตัวของเบน
เอ่อ จริงๆผมก็ประทับทุกจุดเอ้ยไม่ใช่ประทับใจทุกอย่างนะครับที่เป็นเพื่อนกันมาก็คือ เวลาผมเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็ปรึกษาเบนได้ทุกเรื่องเบนก็คอยให้กำลังใจตลอดครับ
เบนล่ะคะประทับใจอะไรในตัวริวจิ
จริงๆมาริวเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบเบนนิสัยนี่แบบเบนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าแต่มาริวมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เบนชอบมากๆเลยคือมาริวเป็นคนที่ sensitive กับครอบครัวมาก แล้วเป็นเป็นคนแบบแบบแบบนี้เหมือนกันแล้วเรามักจะมีปัญหาคล้ายๆกันทางด้านครอบครัวเหมือนกันเราก็เลยจะสนิทกันทางผ่านทางเนี้ยครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยชอบนี่แหละตัวดีนะเกตอะไรได้อย่างนั้น
อุ้ย ก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะฮะความสัมพันธ์ของเพื่อนรักคู่นี้นะครับว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ออกจากบ้าน เอ เอฟ แล้วมาถามถึงน้องๆคนอื่นบ้างดีกว่าน้องๆน้องๆผู้หญิงน้องเบน
จะทำอะไรในวงการต่อไป
ครับ
ค่ะอย่างแรกเลยเบนก็คิดว่าก็ต้องร้องเพลงก่อนค่ะคือมารายการนี้อย่างแรกก็คือต้องนึกถึงการร้องเพลงก่อน หลังจากนั้นก็คือถ้าผู้ใหญ่ให้ทำอะไรเบนก็จะทำค่ะก็อยากเป็นพิธีกรนักแสดงหรืออะไร
ร้องเพลงดีแล้วเลยเลย
พิธีกรหญิงก็มองไปทางนู้นเลยลูกทำคู่พี่ก็ได้
เลยเลยเลย
<laughs> แล้วก็มาทางอ่ะทางนี้บ้างอ่ะมาจะโอบ้าง หลังจากนี้ต่อไปเราวางแผนอนาคตชีวิตของตัวเราเองยังไงบ้างฮะ
ถ้ามีโอกาสหลังจากนี้โอก็อยากจะร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงต่อไป
อยากเป็นนักร้องต่อไป
อืม
ก็แต่ว่าถ้ามีโอกาสอย่างที่เบนบอก ถ้าผู้ใหญ่เห็นแบบอยากให้งานอื่นพวกเรา สิบสอง คนก็ยินดีค่ะ ทั้งพิธีกรทั้งนักแสดงนะคะ พวกเราก็พร้อมค่ะ
ครับอ่ะมาที่น้องแพรว
ค่ะแพรก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำทุกอย่างค่ะทุกอย่างจริงๆค่ะ
ตอนนี้ขอแค่โอกาส
แต่ ที่แพรแบบว่าฝันไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็อยากเป็นพิธีกรดีเจผู้ประกาศข่าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
มองไปทางนู้น
เดี๋ยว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 อ่ะน้องเมย์บ้างฝั่งนี้
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยที่อยากลองก็คือการแสดงค่ะ
ค่ะ
ใช่เพราะยังไม่เคยทำ
ครับ
ส่วนด้านอื่นๆ ถ้ามีโอกาสได้ลองทำก็อยากจะลองทำทุกด้านเลย
อืมนะครับอ่ะพลอยใสอ่ะพลอยใสพลอยใส
ค่ะก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าได้โอกาสก็อยากจะทำทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าที่ที่ชอบเป็นพิเศษก็คือการแสดงค่ะ แล้วก็ละครเวทีก็เป็นสิ่งที่พลอยใส่ใฝ่ฝันเหมือนกันค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำ
จุนนี่จุนนี่จุนนี่ทำอะไรต่อคะลูก
น้องโจเหรอลูก อยากทำอะไรจากนี้ไปหรือตลก
บอกอยากเป็นนางเอก
โอ้ตาย
ก็อยากร้องเพลงค่ะ อยากเป็นเบื้องหลังร้องเพลง
อืมขอให้ความฝันของหนูเป็นจริงนะครับเอามาที่โบ๊ทดีกว่าไม่ถามแล้วว่าอยากจะทำอะไร แต่อยากถามว่าเก้าอี้นวดได้ใช้หรือยัง
เก้าอี้นวดรอใช้อยู่ครับยังไม่ได้เลยครับอ่านี่คือถามจริง ๆ ใช่ไหมครับ รอใช้อยู่ครับ
รอใช้ใช่ไหม
ครับ
รอใช้อยู่แล้วก็แฟนคลับก็ฝากถามว่าแนวเพลงของตัวเองจากนี้ไปตัวเองจะทำแนวเพลงแนวไหนที่อยากจะทำครับ
แนว easy listening ครับ เพราะผมเข็ดกับยื้อแล้วครับ ผมไม่เอาแนวนั้นแล้วครับอ่าเป็นเพลงฟังสบายๆครับผมป๊อปทั่วๆไปฟังง่ายๆ
อ่า
เข้าใจง่ายๆครับ
อ่ะเดี๋ยวรอฟังซิงเกิลจากน้องโบ๊ทนะครับสุดท้ายนี้ให้แชมป์นะครับ
ขอให้มี นะครับ
น้องแม็กซ์ฝากผลงานฝากตัวเองแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับทางบ้านด้วยครับ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ พวกเราทั้ง สิบสอง คนจะมีซีรีส์นะครับ เอ เอฟ สิบสอง The Series ครับ แล้วก็จะถ่ายทำในเร็วนี้ครับ character ในในเรื่องก็จะเป็น character ที่เด่นชัดของแต่ละคนครับ อยู่ในเรื่องนี้ แล้วก็ตอนนี้ตัวผมเองก็กำลังจะมีซิงเกิลครับ
ค่ะ
น่าจะออกมาในเดือนหน้านี้ แล้วก็ยังไงก็พวกเราทั้ง สิบสอง คนทุกคนพร้อมนะครับที่ที่จะเป็นศิลปิน พร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง คือถ้าสมมุติแบบอยากจะเลือกคนไหนไปใช้งานในด้านไหนคือได้หมดทุกคน
ทุกคนพร้อม
ยังไงก็ใช่ครับ
แต่ตอนตอนแต่นิดนึงตอนแม็กตอบเนี่ยบางทีฉันก็ไม่แน่ใจว่ามองหน้าฉันหรือมอง
มองหน้า
มองหน้าเมย์วะ
มีไม่ได้ถามอีกไหมฮะน้องๆ
ไม่มีแล้วค่ะ
เออไม่มีแล้วอ้าววันนี้ขอขอบคุณทั้ง สิบสอง ท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ เอฟ สิบสอง ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับนิวช่วงหน้ามีไนท์แลปปี้เราไปเจอกับอะไรครับ
มีในไลฟ์ลีนะสาวปูมก็จะพาเราเนี่ยไปท่องโลกกว้างอีกแล้วพี่เค
อืม
แต่จะไปที่ไหนเราติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวให้คนสวยตาจ้องมองจะไปเป็นดาวให้คนชื่นชมตัวฉันจะไปถึงปลายทางต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังที่สักวันต้องมีวันฝันไม่เคยใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้